หมอดูอีทีแม้จะไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้ว
ค่ะ
ครับ
แต่แน่นอนนะคนดังๆระดับโลกเนี่ยก็ยังไปดูกับเขานะฮะ
อืม
แต่เขาเชื่อว่าทุกวันนี้หมอดูอีทีก็เหมือนทิ้งวิชา
ครับ
พอคอยมาบอกน้องสาวว่าอะไรจะเกิดขึ้น
อืม
ทุกวันนี้เขาเชื่อกันอย่างนั้นนะฮะและแน่นอนขอต้อนรับคุณมาติตี้อย่างสู่รายการแชร์
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีค
สวัสดี
ะ
รับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ วันนี้อุยแต่ละคนนี่เต็มเต็มรายการเลยนะป้าตื่นเนาะ
ใช่
คุณมาติตี้ถามจริงทุกวันนี้ทำไมเขาถึงดูดวงได้อยู่
အန်တီအခုတလောဘာဖြစ်လို့ဗေဒင်တွက်နိုင်တယ်လဲတဲ့။
Oh, now, now many, many, many time come Thailand, Thailand.
อืม คนไทยมาดูกับคุณเยอะ
คนไทย I like คนไทย
ไลคนไทย
อ่า
คนไทย very much. So also the I because my sister love very much
อืม
Thailand.
อืม
So that's why I also like
อืม
Thailand.
อืม
ก็คือพี่สาวเขารักประเทศไทย
แถว
ใช
มากและตัวเขาเองเขาก็รักประเทศไทย
ประเทศไทยคนไทยไป่ดูกันเยอะ
เออ แล้วคนไทยไปดูเขาเยอะ
นะฮะ คนดูเยอะมาก
อืม
ค่ะ
ถ้ายังจำกันได้ป้าตือจ๋า
ค่ะ
ที่ดังระดับโลกคือค่าดูดวงเนี่ยหลักล้าน คือหมอดูอีที เขาบอกว่าดูดวงอย่างเดียวแม่นยำนะฮะยิ่งแบบว่ายิ่งกว่าตาทิพย์อีกที่เช่นแม้กระทั่งเขาสามารถดูดวงให้ย้ายเมืองหลวงได้
อืมให้ทางพม่าย้ายเมืองหลวงเลย
อ่ะ เมื่อก่อนเมืองหลวงเมืองเทศเออพม่าคือ
ย่างกุ้งไง
ยากุ้ง
ย่างกุ้ง
ย่างกุ้ง
ค่ะ
ต้องย้ายไปเนปิดอว์
นาปิดออืม
โอ้โห โอ้
ฮะถามจริง
สมัยก่อนที่เขาอยู่กับสมัยก่อนที่เขาอยู่กับพี่สาว ก็คืออยู่ด้วยกันมาตลอดช่วยกันดูดวงมาตลอดไหม
အန်တီနဲ့အန်တီဆိုတော့ငယ်ငယ်ကတည်းကအတူတူတွဲပြီးတော့ဗေဒင်တွက်တာလားတဲ့။
Uh, my sister and me, two year different.
อ่าฮะ
Uh, my sister uh, start is uh, cannot speak, cannot speak, uh, cannot speak,
Cannot speak.
อืมเขาพูดไม่ได้
cannot walk
อ่าฮะ
because I'm, I'm younger than two years younger than my sister,
Yes.
but I can walk, I can talk. My sister follow.
อ๋อ you will be the translator for her, right?
So no, no, this is yeah, from young.
อ่าฮะ
After nine years old, my sister got can got start power, nine year old.
อือฮึ
But that time my sister can speak okay,
อื ม
uh, can study,
อืม
อืม
four grade, grade four.
อืม
But my sister that time also very good, exam very good.
อืม
Because me, me I hard working. I study very hard working.
อืม
My sister no hard working,
อ๋อ
but always full mark,
อ๋อ
hundred, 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 grade A like that.
อ๋อ
อืม
So I,
How did she do that? She she know the
because I, I thought, okay, why like that you, you grade A, hundred, how, how
exam เหรอ
อื มเขารู้
can you get?
หมด
I thought, my sister say, no problem. Give paper, plain paper, copy, Copy come out, he copy.
โอ
ว้าว
ต้องแปลแล้วฮะ
้ผม
ต้องแปล
โอเค
ต้องแปลฮะ
ต้องแปล
โอเค
Follow the copy.
ต้อง
ครับ
ค่ะ
แปลต้องต้องต้องแบ่งช่วงแปล
ก็ตั้งแต่เด็กๆก็คือเรียนเก่งมากๆโดยไม่อ่านหนังสือไม่อะไรขนาดที่คุณมาร์ตี้เนี่ยตั้งใจเรียนสุดๆเลยแต่
ใช่
อืม
ก็ยังไม่ได้สอบได้เท่าคุณพี่
อืม
คุณพี่นี่ไม่ต้องอ่านหนังสือไม่ต้องทำอะไรสอบได้เต็มหมดทุกอย่างเพราะว่าเขาบอกว่าเขาเห็นกระดาษคำตอบเนี่ยอยู่ใน
เต็มร้อย
เห็น
อยู่ในกระ
เห็นแล้วอ่ะ
คือเขียนกระดาษเปล่าๆเนี่ย
ก็ทำตาม
แต่เห็นว่าเป็นคำตอบแล้วก็เลยทำตาม
เห็นเป็นคำตอบแล้วก็ทำตามเท่านั้นเองแล้วก็ได้เต็มหมดเลยคือมองเห็นตั้งแต่เด็กๆเลย
ค่ะอืม
นะ
เออ
อืม
ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยเขาจะดูดวงคู่กับ หมอดูอีทีนะคือตัวเองตัวฉันเองไปดู
ครับ ไปไปบ่อย
อืม
ก็บ่อยไหมก็
บ่อย
บ่อยไหมก็บ่อยอะ
ถ้าเปรียบเทียบคนไทยอ่ะเธอไปบ่อย
อืม ครับ
เออ
แล้วแล้วการถ่ายทอดวิชา การถ่ายทอดวิชาหมอดูเนี่ยถ่ายทอดมายังไงทำไมถึงสามารถทำต่อจากพี่สาวได้เลย
အန်တီပါဝါဘလို့ရနိုင်တာလဲတဲ့ပေတင်ဆက်တွက်ဖို့တဲ့ဘလို့ပါဝါရနိုင်တာလဲတဲ့အန်တီဆွေစီက
Uh, we and my sister together, uh, start together thirty-five years
อือฮึ
together.
อือฮึ
My sister passed away six years already. Six years ago, he, she, she passed away.
yes อือฮึ
But before my sister passed away, also I know I can fortune.
อ๋อ
อืม
Also, the, my sister before passed away, two year time, that time, I had blood sugar, diabetes, blood sugar.
ต้องต้องแบ่งช่วงแปลด้วยทุกวันเดี๋ยวเราจะไม่มีคนดูทีวี
อืม อ่างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวแปลก่อน
ครับ
ก็คือก็คือว่าเขาเขาเออเขาบอกว่าจริงๆอ่ะเขาก็อยู่กันเนาะ
นะฮะ
อยู่มาตลอด
กับอยู่ด้วยกันตลอด
อยู่ด้วยกันตลอด
ครับ
กับหมอดูอีทีอ่ะสามสิบห้าปี
อืม ครับ
นะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยหมอดูอีทีเนี่ยก็คือเสียชีวิตไปเนี่ยคือหกปี
อืม
ที่แล้วเนาะ
ครับ
เสียชีวิตมาหกปีแล้วแต่ว่าสองปีอ่ะก่อนที่
เสียชีวิตเนี่ย
หมอดูอีทีอ่ะจะจะเสียชีวิตอ่ะก็คือเขาก็สามารถดูได้เลย
ได้ถ่ายทอดมาเรียบร้อยแล้ว
ดูดู เขาได้ถ่ายทอด
ถ่ายทอดมาเรียบร้อย
ตอนนั้นได้เรียบร้อยแล้ว
ตัวเขาเองเขาก็ดู
I
ใช่
ได้แล้ว
diabetes six time,
อืม
my sister every day come my house because we close their fortune.
อ๋อ
Cannot, my sister alone cannot fortune.
อ๋อคือพี่สาวเขาอยู่คนเดียวไม่ได้ต้องมีเขาอยู่
อืม
ถูก
ตลอดนะ
ใช่
ถึงจะทำนายได้
เมื่อก่อนเขาอยู่คู่กัน
เหมือนต้อง อยู่ด้วยกัน
ต้องอยู่คู่กันถึงทำนายได้
ถึงจะดูดวงด้วยกันได้
เมื่อก่อนเขาอยู่คู่กัน คือ
อ๋อ
That time,
เขาจะเป็นคนเขียนให้
เออเออ
อืม
that time,
แล้วปัจจุบันนี้ล่ะฮะปัจจุบันนี้
ปัจจุบันเขาดูเองไงเธอ
လက်ရှိ ကောတဲ့
คนเดียวคนเหลือ
คนเดียว
လက်ရှိ တော့အန်တီ တယောက်တည်း ပဲလား တဲ့ဘယ်လိုလုပ် မှလဲတဲ့အရင်တော့က
คนเดียวแล้วทำยังไงถ้าเมื่อก่อนต้องอยู่คู่กันแล้วดู
ah,
နှစ်ခုနှစ်ယောက်စလုံးလုပ် တယ်ဆိုတော့
that time my sister say, okay, Titi, please, you please well, better I pray.
อืม
I want to fortune
อ๋อ
because many times V I P come.
อืม <laughs> ไม่นี่ ไทย วี ไอพี
I want,
คำ
especially in many times V I P come. Other country also he like, but especially time to become,
อืม
he also want, excited, want to fortune, excited,
อ๋อ
very excited. Titi, tomorrow time to become.
อืม
I want to see fortune. Now you like this, you not feeling well. I cannot fortune.
อืม
I very sad.
อื ม
She say like that.
อื
Uh,
ม
after my sister, now also Sometimes, sometimes my sister follow me also.
Now?
Now.
อ๋อเขาบอกว่าตอนนี้พี่สาวเขายังอยู่กับเขาตลอดนะเขาสามารถสัมผัสได้นะคือยังทำงานด้วยกันตลอดเวลา
ฮะ
ตอนนี้ยังต้องยังมาอยู่
พี่สาวยังแบบ
ยังอยู่ด้วย
ก็เลยดูได้
ก่อนหนึ่งก็ต้องขอบคุณทางป้าตือนะครับกับคุณหลุยเนี่ย
คุณหลุยคุณหลุยทำไมคุณหลุย
เนี่ย
คุณหลุยบริษัทอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ทำธุรกิจเยอะแยะทำไมถึงเชื่อทำไมถึงมีความเชื่อหมอดูอีทีเคยได้มีโอกาสดูหมอดูอีทีป่ะ
เพิ่งได้เพิ่งได้เจอประมาณสองเดือนที่แล้วพี่มด
อ๋อเจอเพิ่งเจอมาติตีไม่เคยดูกับพี่สาวเขาเขา
ไม่เคยเลยแล้วแล้วหลุยตกใจมาก
ๆคือยังไงคะ
คือถ้าเกิดพูดเรื่องแบบสิ่งที่อย่างอย่างเช่นบิม banknote อย่างเงี้ยก็คือ
ก็คือ
แน่นอนอ่ะแน่นอนอยู่แล้วเรื่องธนบัตรแต่ว่า
คนไทยพูด
Auntie ตีตี้เขารู้เรื่องอย่างเช่นหลุยเพิ่งทำดีลจบนะคะในในในตลาดหลักทรัพย์หรือว่าทุกคนก็คงได้ยินละแต่ประเด็นคือก่อนที่หลุยทำดีลนี้จบเนี่ยหลุยถาม Auntie ตีตี้ว่าจะจบไหมแกบอกจบแต่หนักกว่านั้นแกเขียนชื่อเลยว่าหลุยจะจบกับใคร
แล้วจบกับ
เขียนชื่อเลยเหรอ
แล้วเป็นอย่างนั้นจริงตามที่
จริง
ไม่แล้วมันมีมีเรื่องแปลกก็คือ
แล้วหลุยก็เลยต้องรีบให้ป้าตือไปหลังจากหลุย
ไปตือไปหลังจากหลุยโดยที่ตือก็ไปถึงตือก็ไปปั๊บเขาก็ขอดูกระเป๋าดูกระเป๋าจับกระเป๋าตือแล้วเขาก็เขียนตัวเลขออกมาเป็นตัวธนบัตรและทุกอย่างตรงเป๊ะเลยเลยประมาณสิบเอ็ดตัวอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเลขปั๊บแล้วเขาก็พับแล้วเขาบอกว่าใบนี้ว่าตือจะขออะไรนะให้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 ตือขอจากธนบัตรนี้แล้วตือก็โทรไปบอกหลุยว่าหลุย Amazing มากเพราะมันมีหนึ่งตึ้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 งเซอร์ไพรส์มากซึ่งไม่มีใครรู้ปรากฏตือก็ระหว่างโทรศัพท์ว่าหลุยบอกว่าหลุยจะปิดดีลตือบอกเออหลุยขอให้หลุยปิดดีลอันนี้ได้ตือพูดกับธนบัตรโทรศัพท์มาปิดดีลตอนนี้เลย
ทันทันทีกัน
ตอนนั้นเลยตอนนั้นเลยตอนระหว่างที่โทรศัพท์มือถือตือกับแบงค์อยู่ที่ปากตือตือบอกว่าหลุยแบงค์นี้จะทำให้หลุยปิดดีลได้ขอให้หลุยสมหวังตอนนี้เลยป้าตือแค่นี้ก่อนนะเขาโทรมาปิดดีลกับหลุยแล้วตอนนี้
โอ้ยอะไรกันทันตาเห็นขนาดนั้น
หรอ
ค่ะ
จริง
จริง
คือ
นี่ก็เลยเชื่อสนิทใจเลย
ก็เลยสองคนตกใจกันมากว่าแบบมันคือ Amazing มากเลยคือแบบ
บอกชื่อคนบอกบอกได้ทุกอย่างเลย
ครับ
เขาบอกความลับที่เราสองคนไม่เคยบอกใครเลยเขารู้หมดเลย
รู้ทุกเรื่องจริง
รู้เลย
วิธี
แม้กระทั่งเรื่องที่ตัวเองไม่รู้
รู้รู้
รู้สิ
ไม่มีคน
เขาเขาพูดได้เลยว่าเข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 ียนชื่อมาเลยอยู่อยู่ๆเขาก็เขียนชื่อของตือมา
ครับ
เขาเขียนว่าลูกเกดเขาเขียนไม่ใช่ลูกเกดเขาเขียนว่าเมทินีซึ่งไม่มีทางที่ตือไม่ได้เมมเมมอะไรสักอย่างแล้วตือเขาจะรู้ได้ไงว่าตือกับลูกเกดนี่คือสนิทกันมากแล้วเขาเขียนว่าเมทินีคือเป็นแบบ past life ของ family ตือเขาบอกว่าเป็นอดีตชาติของตือ
คู่เวรคู่กรรมอย่างนี้
เขาเขียนอย่างนี้แล้วเขาก็เขียนชื่อชื่อว่าคนนี้คือแฟนและเขาเขียนชื่อบอล
บอล
บอลคือคือลุงบอลเขาบอกคนนี้คือคนที่อยู่ใกล้ตือตลอดเวลาซึ่งประหลาดมากไม่เคยไม่เคยบอกใครเลย
โอ้คือรู้หมดทุกอย่างในเรื่องของเรา
ถามซิว่าทำไมเขาถึงรู้ได้ไงถึงว่าทำไมเขาถึงรู้อย่างตัวฉันเองเนี่ยเขาเขียนได้หมดเลยนะคนขับรถชื่ออะไรพี่เลี้ยงชื่ออะไร
အန် တီဘ လို့သိတယ်လေတဲ့အကုန်လုံးကသူ့ရဲ့ driver နာမည်ပါတော့သိတယ်
ทำไมถึงรู้ตัวฉันเองเขารู้หมดเลยว่าใครทำงานกับฉันบ้างชื่ออะไร
သူ့ရဲ့ဝန်ထမ်းနာမည်လည်းအကုန်လုံးသိတယ်ဘယ်လိုသိနိုင်မှာလဲတဲ့
အဲ့ဒီလိုပေါ်လာတာပေါ့နော် I sometimes hear
อ๋อได้ยิน
sometimes picture
รูปเห็นรูป
เห็นรูป
Because sometimes soft uh, voice.
มีเสียงกระซิบ
This I thinking is from my sister.
อ๋อ my sister มาบอกอ๋อก็คือพี่สาวเขามาดูอีกทีมาบอกข้างๆเลย
ค่ะ
แสดงว่าคุณยังสื่อสารกับพี่สาวอยู่ตลอดเวลาใช่ไหม
အခုအန်အန်တီဆိုရင်လည်းပဲဆက်သွယ်နေတော့လားတဲ့
Because I every every month or nine and ten is very special day. Because my sister passed away in September on the tenth, tenth of September.
Uh-huh.
So ten on the ten number is my special number. So nine and ten always he come and see me.
ทุกวันที่เก้าเอ่อ date
Also-
nine or ten
Morning, early morning.
Morning four
morning อ๋อ
four o'clock
ก็คือเก้าโมงเช้ากับสิบโมงเช้าจะมาหา พี่สาวมาหา ตลอด
ตี four
ตีสี่
อ๋อตีสี่เหรอ
ตีสี่
อ๋อ four
ตีสี่
four a m right
Four, four a m.
In every morning.
Every, uh, especially nine, ten.
อ๋อเฉพาะวันที่เก้าวันที่สิบก็จะมาหา
Also, the special people come, the girls come. Sometimes, sometimes he talk to me.
อ๋อบางทีเขาก็พูดใส่หูเลย
คือ
แสดงว่าเขาจะต้องรู้ว่าตอนนี้พี่สาวไปอยู่ที่ไหน
ค่ะ
အဲ့ဆိုအန်တီဆိုဘယ်မှာရောက်နေလဲဆိုတာအန်တီသိနိုင်တာပေါ့တဲ့
Okay, two things. My sister is two things. Number one, my sister passed away on the tenth of September.
อืม
eleventh September, my master, my big master,
Mm.
Monk, Tantiya.
ก็คือเป็นชื่อวัดชื่อไตงตยาค่ะ แล้วก็จะมีเอ่อเจ้าอาวาสพระอาจารย์ที่ท่านนับถืออยู่องค์หนึ่ง
ที่ครอบครัวเขานับถือ
My Tantiya man come, uh, my Tantiya man sit down there, temple there. My sister come, totally nine, nine percent, nine girl, nine, nine dragon.
Nine dragon
Uh,
คือพี่สาว
head is,
เป็น
head is all dragon.
กลายเป็นพญานาค คือวันที่สิบเนี่ยเสียชีวิตไป
เดือน
วันที่สิบเอ็ดมีพระอาจารย์เนี่ยมาที่บ้านแล้วก็บอกว่าพี่สาวของคุณเนี่ย
เป็นพญานาค
มาเกิดเป็นพญานาคเก้าเศียร
คือคือท่านอ่ะวันที่ สิบ เสียแล้วก็วันที่ สิบเอ็ดคือท่านไปหาพระอาจารย์ที่วัด
เออ อ๋อ
ก็คือมาเป็นร่างแบบพญานาคใช่
หมอดู อีทีไปหาพระอาจารย์ที่วัด
ค่ะหมอดูไปหาพระอาจารย์ที่วัด
อ๋อกลายเป็นพญานาคเก้าเศียร
ใช่ ค่ะ ก็คือจะมีแบบเหมือนมีบริวาร
อ๋อ
อยู่ แปด คน ท่านก็อยู่ตรงกลางก็จะเป็น เก้า คน
At that time, uh, my sister don't know. Uh, my sister passed away. Man don't know yet.
อืม
I say, who this group? From where?
อืม
So, central or leader, dragon,
อืม
Green color one say
Green color สีเขียว
me eating
อ๋ออ๋อโอเค
Sui win.
พญานาคไปเก้าตัวไปหาพระอาจารย์ พระอาจารย์ก็ยังไม่รู้ว่าหมอดูอีทีเสียชีวิตแล้ว
ยังไม่รู้ว่าเป็นใครแล้วก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใครด้วยซ้ำ
พระอาจารย์ก็ถามว่าเจ้าเป็นใคร
ใช่ค่ะ
คนที่อยู่ตรงกลางเนี่ยตัวสีเขียวบอกว่าฉันเนี่ยคือหมอดูอีทีนะ
ใช่ค่ะบอกว่าชื่อมาสวยสวยสวยวิน
โอเค
สวยสวยวิน
Uh, I come from Dragon place. My name is Nakapalita.
นาคาปริตา
เป็นชื่อเป็นชื่อของท่านค่ะ
ไปเกิดเป็น
ไปเกิดเป็น
พญานาคชื่อ
ค่ะชื่อนากาปริตะใช่ค่ะ
Oh, that time, next day, man call, come, come, come. Your sister come. Your sister now in Dragon place. Name in Nakapalita.
อ๋อ
Now is happy place.
เขาไปเกิดเป็นพญานาคแล้ว
Very powerful.
happy มีความสุขแล้ว อยู่บนสวรรค์แล้ว
That's why I also okay. I that time me is maybe because I trust man.
อืม
But the Nagapalita is or this name from dragon. I maybe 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 many times. Question mark.
ยังอืม
But one day,
ตรงกันเลยนะ
four o'clock, I prayer time.
อืม
I pray.
สวดมนต์ตอน ตีสี่
I prayer time.
ต้องปอต้องค่อยๆแปลนะฮะ เดี๋ยวจะไม่มีคนดูนะฮะ
You know the dragon one. Uh, I prayer time. You know, very snort like this, shoo, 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 like this,
ได้ยินเสียง
like this. So I said,
You heard the sound.
I very because touch, uh, very uh, what what touch my skin.
อืมมีอะไรมาแตะที่หน้าเขา
So I I very I very scared. I see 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 after the dragon, one dragon.
One dragon ก็คือนาคา
ก็คือ
He said,
ก็คือเห็น
you please, please care carry on my job.
อ๋อ วันหนึ่งสวดมนต์ตอนตีสี่ก็มีความรู้สึกว่ามีเสียงอยู่ข้างหู
ค่ะ เสียงอ่า
อ่า แล้วก็หันไปก็เป็นพญานาคออกมา แล้วก็บอก เธอช่วยทำงานต่อฉันได้ไหมรับทำงานแล้วคนนั้นก็คือพี่สาวเขานั่นเอง
รับไปเลย
ค่ะ
อ่ะในเมื่อรับทำงานแล้ว
ก็คือเขาก็รับทำงานรับทำงานต่อจากพี่สาวไปเลยนี่คือสิ่งที่คือหน้าที่ที่เขาเขา
เออ ครับ
รับรับทำต่อ
ค่ะ
That time, I I don't like, sorry no, I don't like this work.
ไม่ชอบไม่ชอบเป็นหมอดู
For
ไม่ชอบทำหมอ
That time, that time, I don't like this work because too too tired.
เหนื่อย
Everybody problem
อืม
bring to us.
ครับ
บอกว่าจริงๆแล้วไม่ชอบทำงานด้านนี้เลย
คนมาเยอะ
แต่ว่าเพราะว่ามีแต่คนมีปัญหามาหาแล้วเขาก็ต้องรับฟังปัญหาตลอด
Hot feeling people come.
มันความรู้สึกมันจะเป็นแบบร้อนๆอ่ะมา
Hot feeling people no come. Because nothing, nothing.
คนไม่มีปัญหาไม่มาหรอก คนมีปัญหาถึงจะมา
ส่วนมากจะมีคนมีปัญหาเนี่ย
ก็มีคนมีปัญหา
จะมา
แต่ว่าอย่างตอนตือไปหาเขาตือไม่มีปัญหาเลย แล้วอยู่เขาก็พูดขึ้นมาบอกว่า เธอไม่ต้องอยากถามอะไรฉันหรอกเพราะเธอ
เขา
ไม่พี่พูดเลยเขาแปล
เขาบอกเขาเขาบอกว่า เธอมาเธอไม่อยากรู้อะไรหรอกไม่อยากรู้อนาคตด้วยเพราะเธอมีดาวอยู่ที่กลางฝ่ามือ
อ๋อ
แล้วเธอมีตาที่สามอยู่ที่หน้าผาก
ก็คือชีวิตดีอยู่แล้ว
เขาพูดอย่างนี้เขาพูดอย่างนี้
ฮะคุณหลุยเองบอกว่าธุรกิจคุณทุกวันนี้ คุณต้องให้เขาดูก่อนเลย
ไม่ไม่ถึงขนาดนั้น แต่ว่าหมายถึงว่าธุรกิจอันหน้าที่หลุยกำลังจะทำเนี่ย auntie ตีตี้ก็รู้
เขารู้ก่อน
เขาทักเลยเหรอ
เขาทักก่อน แต่อันนี้ยังไม่มีใครรู้แต่ว่าเขารู้แล้ว
เขารู้ก่อนเขารู้ก่อนคนอื่นเลยว่า
เขารู้ที่เราไปบอกเขาหรือเขารู้เอง
เขาเขียนเลยว่าเราจะทำอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อ๋อนางรู้เอง
ใช่
เขารู้เอง
ตกใจไหมคุณหลุยตกใจไหม
เดี๋ยวคราวหน้าถ้าเกิดว่าพี่มดถ้าเกิดคราวหน้านะ
ตกใจ
เจอในสิ่งที่ใช่อันนั้นอาจจะมาเล่าให้พี่มดฟัง
อ๋อมีทำนายไว้แล้ว
เซอร์ไพรส์มากเลย คือเซอร์ไพรส์มากว่าเขาบอกไว้เลยว่า วันนี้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 ต้องอย่างนี้อย่างนี้นี้แล้วต้องอย่างนี้แล้วจะอะไรจะเจออะไรเงี้ยคือ
ชัดเจนเอางี้ไหนๆก็มาแล้วเรามาดูว่าปีหน้าแล้วกัน
เมืองไทยเป็นยังไง
ประเทศไทยจะเป็นยังไงให้เขาลองทำนายว่าปีหน้าประเทศไทยจะเป็นยังไง
ထိုင်းနိုင်ငံနောက်နှစ်ဘယ်အခြေအနေဖြစ်လာမှာလဲတဲ့
Okay, uh, okay. I I want to talk it. Last time I don't like this work, uh, this, this work,
Mm.
but now I'm very happy this work.
ครับ เมื่อก่อนไม่ชอบตรงนี้ happy มาก
Because of a lot of problem, people come and give give the money.
อืม
We I donation become co co money.
ตอนนี้คนมาก็ให้เงินเขาเขาเอาเงินไปทำบุญ
เอาเงินบริจาค
Now I'm very happy already.
มีความสุขมากตอนนี้
มีความสุขมาก
At first I very lazy. I lazy. How? Because people cry.
อืม
I fortune.
ครับ
So I also affected, no? You know, pe- people feeling I affected.
คือเมื่อก่อนมีแต่ความทุกข์
มีแต่ความทุกข์
มาหาเขาแล้วเขาต้องมาแปล
ก็มีความทุกข์ ใช่
Also, uh, now I'm very happy this work.
ครับ
Thai in Thailand next year, after April, after April,
หลังเมษาปีหน้าประเทศไทย
the Thai business
ธุรกิจดี ธุรกิจดี ประเทศไทยดี
ประเทศไทยหลังเมษาธุรกิจเจริญรุ่งเรืองดี
ครับ
ว้าว
Everybody get happy.
ทุกคนมีความสุขหมดเลย
หลังเมษาจะมีความสุขไปอีกนาน
Also,
How long How long
ကြာမှာလားတဲ့
How long
okay, uh, at least three and to five years.
สามถึงห้าปี
ห้าปี
ว้าว
But little bit problem.
แต่มีปัญหานิดนึง
But don't don't scared.
ไม่ต้องกลัวนะ
ไม่ต้องกลัว
We have precaution.
อืม
อะไร
Precaution. How to do?
เราต้องระวัง
เราต้องระวัง
แล้วก็รู้อยู่แล้วว่า
มี caution อ๋อให้ให้ระวัง
Precaution.
อ่า
Because eh, June, July, August, September,
มิถุนากรกฎาสิงหา
the time water flood.
อ๋อน้ำท่วม
น้ำท่วมค่ะ
มิถุนากรกฎาสิงหาให้ระวังน้ำท่วม
Water flood,
จะท่วมยังไงวะปีหน้าเอลนีโญ
flood
water flood,
Flood.
water flood.
อืม
Too bad
In Bangkok เหรอ
in Bangkok.
In Bangkok.
In Bangkok and everywhere.
Everywhere
has
Almost to that.
Two third, two third.
สองในสาม
สองในสาม
สองในสามของประเทศ
ของประเทศ
น้ำจะโอ้โหเยอะมากเลยนะ
มิถุนากรกฎาสิงหา
Second thing,
อย่างที่สอง
earthquake.
แผ่นดินไหวค่ะ
แผ่นดินไหว
แผ่นดินไหว
Earthquake
Earthquake
Which part of Thailand?
Strong one is strong one is point five, uh, uh, five, five point eight.
ห้าจุดแปด ริกเตอร์ แรงที่สุด ห้าจุดแปด ริกเตอร์ where
ห้าจุดแปด
Very strong. After that, small, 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 small.
Where?
Okay, in Bangkok also.
Bangkok
Bangkok.
Bangkok ห้าจุดแปด
In Bangkok also.
in Bangkok เหรอ
The hard one,
Bangkok is the center of the earthquake, right?
five point eight, the center of earthquake it's Bangkok.
No, no, no,
It's impossible.
Or outside?
Because of soft, soft,
In Bangkok it's soft.
Soft. No, S O.
South.
Oh, south.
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 ใต้
South.
ใต้
เริ่ม
North, south,
ใต้
South.
South.
Another
Southern part of Thailand.
another country, right?
Affected. This is affected.
So in Bangkok it's affect.
Indonesia also another country also like
โอเค อาจจะมีการเกิดแผ่นดินไหวทางภาคใต้ของประเทศไทย อาจจะเกิดจากที่อินโดนีเซีย ประเทศไทยก็จะมีแผ่นดินไหวประมาณ ห้าจุดแปด ริกเตอร์ แต่ว่ากรุงเทพก็มีผลกระทบ
ครับ
ก็เหมือนกับทาง
ที่เชียงใหม่ที่เกิดขึ้นไงเราก็สั่น
Number three.
Number three.
Number three. Wind.
พายุ
พายุ
เป็นพายุค่ะ ใช่ค่ะ
Coming.
Strong ไหม
Typhoon.
Strong.
Yes.
Very strong. Okay. These three will happen. I know. I I know already.
เกิดขึ้นแน่นอน สาม อย่างนี้น้ำท่วมแผ่นดินไหวแล้วก็พายุ พายุ where where is strong
But that time, people happy time.
แต่ทุกคนมีความสุขแล้ว
Business, business very good.
อ๋อไม่ใช่ดีแล้ว
But but this also can affected like this three things.
อ่าฮะ
สามสิ่งนี้แหละที่ผล
ภัยธรรมชาติ
We know how to do.
อืม
Okay. Rich people, okay. Rich people and money have people, uh, mountain. For example,
ภูเขาค่ะ
ภูเขา
Fuji, Fuji, Japan.
Fuji.
ภูเขาฟูจิที่ญี่ปุ่นค่ะ
Go Japan trip very good.
ถ้าไปทริปญี่ปุ่นจะดีค่ะ
อ๋อวิธีแก้
เอาเข้าใจแล้วใครที่มีเงิน ใครที่มีเงิน ก็สามารถที่จะไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นที่ภูเขาไฟฟูจิเนี่ยเหรอ
ไม่ไม่ คือที่ที่วิธีแก้วิธีแก้
แก้แก้วิธีการ
ก็คือไปไหว้ที่ภูเขาที่ญี่ปุ่น
แก้เคล็ด อ่าเขาบอก
สำหรับคนมีเงิน
Mountain meaning is
หรือหรือ
จะมีสิ่ง ศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่นั่น
mountain meaning
วัดภูเขาทอง
We see the mountain, Fuji mountain,
ทำไมต้อง
short mountain.
ถ้าคนรวยก็ไปญี่ปุ่นไปไหว้ที่ญี่ปุ่นได้
Mountain can protect for us.
อ๋อ
Can wish and can make the wish.
ไปขอพรที่ภูเขา
ขอพร
อ่า
Okay,
and in and and
Protect.
Thailand?
Can, can, yeah, can, can protect.
เออ
This is uh, the Fuji mountain is can protect three things.
อ๋อจะสามารถป้องกันสามสิ่งนี้ได้
อ่ะ
Okay.
ค่ะ
ต้องไปญี่ปุ่นเหรอ
ต้องไปญี่ปุ่น
สำหรับคนรวย
คนรวย
สำหรับคนรวย
ไปขอพรที่ภูเขาไฟ
คนไทยทั่วไปใครจะไปญี่ปุ่น
Also the normal, normal people.
คนธรรมดาทั่วไปนี่ไง
Normal people, uh, money, uh, little นิดหน่อย
อ่าเงินเงินไม่เยอะอ่ะ
people, don't worry.
ไม่ต้องห่วง
Golden mountain.
ภูเขาทอง ภูเขาทองวัดภูเขาทอง
ให้ไปไหว้ภูเขาทอง
Amara Amara Buddha.
ใกล้ๆวัดพระแก้วค่ะ
วัดสระเกศภูเขาทองอ่า
This mountain also strong.
อ๋อไปขอพรที่ภูเขาทองวัดสระเกศได้
We can
ช่วยกันให้ประเทศไทยพ้นภัยตรงนี้
We can be pray and we can make the wish. Can protect these three things.
ไปสวดมนต์ไปขอพรเพื่อเพื่อป้องกันสามสิ่งนี้ไม่ให้เกิดขึ้น หรือถ้าเกิดขึ้นให้หนักเป็นเบา
Good time is I'm the before Chinese New Year
วินาทีที่สุดคือ
ก่อนตรุษจีน
ช่วงตรุษจีน
Or New Year, English New Year.
คริสต์มาสเหรอ
ปีใหม่
คริสต์มาส
English New Year.
อ่าฮะ
We must be do like this
อืม
the whole year. Also come back, come also นิดหน่อย only two liter.
อ๋ อถ้าคนไทยรวมใจกันไปทำในช่วงปีใหม่ ไม่ว่าจะเป็นปีใหม่ฝรั่งหรือว่าปีใหม่ของจีนเนี่ยไอสิ่งร้ายๆเหล่านี้
ที่เราพูดกันเนี่ยมันจะเบา
มันจะเบาลงอ๋อ
Everything good.
ครับ
อืม
แล้วดวงโลกอะเป็นยังไงบ้างหรือแล้วสงครามสงครามเต็มไปหมดเนี่ย
เออกระบ้าဖြစ်ပျက်နေတဲ့စစ်ပွဲတွေအခြေအနေဘယ်လိုလဲတဲ့
Uh, okay, uh, for example, Russia and Ukraine.
Ukraine, yeah.
Mm, also like this is, uh, but in this war, uh, people scared is the the war.
World War.
War, war, war.
กลัวเป็นสงครามโล
The people scared.
ก
อ๋อ people กลัวที่จะเกิดสงครามโลก
ครั้งที่สาม
I guarantee, never, never.
ไม่เกิดแน่นอน
ยืนยันเลยไม่เกิดสงครามโลกครั้งที่สามแน่นอน
ไม่เกิดแน่นอน
Never.
Good news good news.
Never, not affected to this time. No, not affected.
ไม่เอฟเฟกเลย
ไม่มีผลกระทบ
This thing, okay, nothing. I guarantee.
How about the world economic? Is it gonna be better?
จะเอา เศรษฐกิจโลก
Okay, you know, you know that your your country after April very good already.
นี้
I want to know other country อยากรู้ประเทศอื่นด้วย
ประเทศประเทศไทยเนี่ยอีกหน่อยเศรษฐกิจจะดีแล้วมาอยากรู้ประเทศอื่นด้วยเหรออะไร
Okay, okay. Most most uh, country good lah.
อ๋อ ทุกประเทศก็จะดีหมด
ก็มันจะ
เดี๋ยวสงครามหมดทุกอย่างก็ดีขึ้น
แล้ว
When the war will finish? When?
Because I'm thinking in next year, next year this is Ukraine one.
Yeah.
Ukraine one is less, less, less lah.
อ๋อยูเครนจะเบาลงเรื่อยๆแล้ว
Don't worry
ปากีสถานกับ
ปากีสถาน
Oh, this
and also Palestine
Palestine Pakistan.
Palestine
Okay, okay, not too big lah.
Not
ไม่ big
ไม่ใหญ่
จะไม่ขยายไปมากกว่านี้แล้ว
Big already. After that no more.
โอเค ก็คือจะอยู่แต่อย่างเงี้ยไม่ไม่ได้มี
ไม่ขยายไปเรื่อยๆ สงครามโลกที่สามไม่เกิดสบายใจได้แล้ว
ค่ะ
ปีหน้าหลังเมษาประเทศไทยดีขึ้น
ค่ะ
อยากให้ประเทศไทยพ้นภัยจากภัยธรรมชาติก็ไปช่วยกันสวดมนต์ไหว้พระ คนรวยหน่อยก็ไปญี่ปุ่น เนี่ยสิ้นปีคนไทยไปญี่ปุ่นเยอะ ไปฟูจิซะหน่อยขอพรให้ประเทศไทย
ไปขอพรหน่อย
ถ้าอยู่ไทยก็ไปที่
ภูเขาทองวัดสระเกศได้
วันนี้ขอบคุณ ขอบคุณจริงๆนะฮะ
ครับ